มันเกิดเหตุไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ก็นั่นแหละพี่ยามเขาก็บอกว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ดังมากในหมู่บ้านนี้นะก็ไม่รู้ว่าเขาปิดข่าวหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าพี่ยามเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ย มันเป็นบ้านครอบครัว ก็คือพ่อแม่เป็นราชการแล้วก็มีลูกสาว ป้อมยามกับหมู่บ้านที่ไฟไหม้เนี่ยอยู่ไกลกันนะ ยังได้กลิ่น
กลิ่นไฟไหม้เนี่ยครับ
ไส้กรอกไหม้ดีแหละ
อ้าวเจ้าโตเลยอ้าวเฮ้ย
ไหม้หมดแล้วดูก่อน
โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนเฮียฮ้อนะครับวังพานะครับ ก็หลังจากที่ปิดกิจกรรมไม่ใช่ <laughs> นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนเฮียฮ้อวังพานะครับ สถานที่พักแรมแคมปิ้งนะฮะก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจชิลกับธรรมชาติที่นี่ได้ ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยผมกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางจิ้งหรีดเว้ยเสียงจิ้งหรีดเสียงนกเสียงไม้อะไรต่างๆนานาพร้อมกับเสียงน้ำไหลธรรมชาติบำบัดคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินดูว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
มีเต็นท์แบบไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมานอนเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณไหนแล้วก็เตรียมอะไรให้เราบ้าง
อืม
มีห้องน้ำหรือเปล่า มีแอร์ไหมโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราพาเดินชมกันก่อน เดี๋ยวเราจะพาดูเต็นท์แต่ละที่ก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยที่คุณเห็นอยู่นะฮะเป็นเต็นท์มูลค่า450,000 บาทนะฮะก็สามารถมาซื้อแล้วก็เอาไปได้ไม่ใช่นะครับผม <laughs> คือถ้าจะเช่าเต็นท์นี้เนี่ยคนหนึ่งก็คือคืนละ 400 ต่อคนนะ
400 ต่อคนนะ
คุณยังอันนี้รู้สึกนอนได้ประมาณ 3-4 คนประมาณนั้นไหม
3 คน ประมาณนั้น
ประมาณนั้นก็คนละ 400 นะครับก็สามารถมานอนเต็นท์นี้ได้
ครับผม อันนี้ก็เป็นเต็นท์ที่เราจองไว้ด้วย
ใช่เต็นท์ที่เราจองไว้นะฮะก็ดูอลังการเวอร์วังนะฮะ
ครับอันนี้คือจะเป็นเต็นท์รอบๆข้างนะครับผม
รอบๆข้างนี้ก็จะ300ไหม
300ใช่จะเป็นเต็นท์เล็กนะครับนอนได้ประมาณ
300 ฮะ
2 คน
2 คนประมาณนั้นถ้าอัดก็3 คนนะครับก็
อืม
คนละ300
อ่าฮะ
หัวหนึ่ง300ต่อคืน
ครับผม
แล้วก็มีแบบว่าถ้าพาเต็นท์มาเองเนี่ยรู้สึกจะ
150
150ใช่ไหม
ค่ากางเต็นท์ค่าพื้นที่
ค่ากางเต็นท์พื้นที่ใช่ไหมมีบ้านด้วยใช่ไหม 1,000 ต่อคืน
อ่า
มีอีกหนึ่งราคาสำหรับใครที่อยากมาชมธรรมชาติแบบชิลๆแต่ก็อยากนอนบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยก็มีบ้านให้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้บ้านเจ้าของนะฮะ
เจ้าของโอเค
<laughs> อันนี้บ้านเฮียนะฮะบ้านเฮียฮอนะฮะอันนี้
อ่า อันนี้ฮอตรงนี้นะครับผม
ตรงนี้คือบริเวณสวนก็จะมีพวกแบบว่าผลไม้อะไรต่างๆนะที่เราปลูกไว้นะครับ
และที่
ถ้าถามว่าที่นี่มีห้องน้ำไหมครับนู่นเลยฮะห้องน้ำแบบว่าสบายมากๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะฮะก็คือใครถ้าเข้าไปไม่ระวังนี่ขาขาดนะครับผม
ไม่ใช่ ไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> ว่า
ขาขาดต้องหาคนเพิ่มนะฮะ
คนละขาไม่อย่างนั้นผมว่า
อ๋อไม่ใช่นะก็นี่ครับผมมีห้องน้ำ2 ห้องนะฮะแล้วก็มีเจ้าตูบ1 ตัว มีห้องอาบน้ำครับ ห้องอาบน้ำจะเป็นแบบโปร่งเลย เรียกได้ว่าคุณอาบน้ำไปเนี่ยคุณจะได้ชมธรรมชาติลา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 นะฮะสบายสุดๆนะฮะ
แล้วที่สำคัญสะอาดด้วยนะ
ใช่ใช่สะอาด อุปกรณ์ปิ้งเตานะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้เช่าเขาได้ครับเขามีนะครับ แล้วก็พวกถ่านพวกอะไรเงี้ย
ใช
ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับ
่ อันนี้คือถือว่าเป็นข้อดีนะที่นี่
มีจานมีช้อนมีอะไรให้
ใช่แล้วก็
ตู้เย็นให้
ใช่ตู้เย็นด้วย
แต่พากลับบ้านไม่ได้นะครับเขาให้ยืม
ไม่ได้ ของเขาวันนี้มีพวกกาแฟอ่ะกาแฟก็มี
อา หารเช้าตอนกาแฟ คือมันได้ feel เหมือนคุณมาต่างจังหวัดแล้วมาพักผ่อนที่บ้านญาติคุณ แต่ญาติคุณไม่ให้นอนในบ้านแค่นั้นเอง
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นในแบบส่วนของจานชามพวกแก้วน้ำนะครับ สามารถเดินมาหยิบตรงนี้ได้เลยนะครับ
2 hours later.
และนี่ก็คือบรรยากาศช่วงยามค่ำคืนที่เราบอกนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเอาชีวิตรอด <laughs> อีกครั้ง
อีกแล้วอีกครั้ง
เป็นเมนูที่เรามาแคมปิ้งกันก็เตรียมอุปกรณ์มากันเองนะจริงๆเขามีให้นะทั้งกระทะทั้งอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
หรือเราจะเตรียมมาเองก็ได้นะครับ
ครับผมก็แล้วแต่เลยถ้ามีจัดเต็มก็จัดเต็มเลย
ใช่ วันนี้เราทำอะไรนะ
เป็นผัดหอมแล้วก็พวกหมูพวกไส้กรอกอะไรง่ายๆครับผม
อ๋อ
แบบว่ากินด้วยกันแล้วก็มีขนมปังโปะ
ลองดู
อ่ะใส่ไปเลยก็ได้ครับผมมา
ไป
บรรยากาศค่ำคืนอย่างนี้ มันก็ช่างเหมาะกับ
เรื่องเล่า
เรื่องเล่าเนาะ
เรื่องเล่าสยองขวัญคุณผู้ชมครับ
อ่า
จริงๆผมก็เล่าไม่เก่งหรอกนะ แต่ว่าเรื่องมันมีอยู่ว่า
อืม
<laughs> อ๋อเขาเลยเหรอ
โอ้ยโอ้แสดงว่าเตรียมมาแล้ว
มั่วเอา
เอาโมเอา โอเคนายอยากรู้อยากฟังสักหน่อยอ่ะคุณมีเรื่องอะไรจะมาเล่าครับวันนี้
เอาสักเรื่องแล้วกันนะถือว่าเป็นแคมปิ้งนะครับก็
ครับผม
เรื่องมันมีอยู่ว่า ก็ ในสมัยก่อน ก็อาจจะไม่ได้นานมากสัก10 ปี 15 ปีที่แล้วนะครับสมัยที่แบบ MSN หรือพวกแชทพวกอะไรเงี้ย
โอ้ ใช้ได้เหมือนกันนะ
ยังบูมอยู่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เป็นเด็กเก็บตัวเขาจะมีชีวิตชีวามากเวลาเล่นแชท MSN คุย กับเพื่อนคุยอะไรไปไปมาๆคุยอย่างนี้แหละ มีอยู่วันหนึ่ง เขาก็ไปคุยเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ในสมัยก่อนเนี่ย
อืม
MSN เนี่ยมันจะไม่เห็นหน้าใช่ไหม เราก็จะเอารูป
อ่ามันจะไม่เห็นเลย
เกาหลี
รูปใครก็ได้
ใครก็ได้มาใส่นะมันก็จะดูสวยน่ารักอะไรกันไปนะฮะ ก็คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะคุยโอ้ถูกคอมากนะครับ 3-4 เดือนก็เริ่มแบบ แลกเบอร์โทรศัพท์กันนะฮะ เริ่มโทรคุยกันนะครับเสียงก็แบบ ตอนที่น้องเขาฟังเสียงผู้หญิงคนนี้ครั้งแรกอะ ทีแรกเขาก็ไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นแบบเอ้ยผู้หญิงหรือเปล่าหลอกเราหรือเปล่าว่ามันไม่รู้ไงว่าแบบนึกออกไหมมันไม่เห็นหน้า
อืม
ลองวัดดวงโทรไปปุ๊บเฮ้ยเสียงน้องน่ารักมากเลยเนี่ยอ๋อไม่ใช่น้องเขาเป็นรุ่นพี่น้องผู้ชายคนนี้ก็อายุประมาณสัก16นะส่วนพี่ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณ18ก็คุยกันไปเป็นแบบโอ้ไม่เจอหน้าเลยนะโทรศัพท์คุยกันเป็นปีนะปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆก็เลยแบบเอ้ยนัดเจอกันดีกว่า
อ๋อฮะ
ก็คือเขาโทรนัดคุยกันว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านผู้หญิงก็คือน้องผู้ชายเนี่ยจะไปหาหลังจากนัดเจอกันนะฮะก็ ผู้ชายเนี่ยก็นั่งรถมารอที่รถเมล์มาที่ป้ายรถเมล์ที่แถวบ้านผู้หญิงอยู่เขาก็เดินเข้าไปในซอย ลักษณะบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านจัดสรร เขาก็คิดในใจว่าเฮ้ยสงสัยพี่ผู้หญิงคนนี้น่าจะรวยมากเพราะในหมู่บ้านนั้นอ่ะมันเป็นบ้านสวยๆเยอะนะฮะบ้านจัดสรรนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก10 ปีได้5 ปี10 ปีน้องก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเดินปุ๊บ ไปเจอ บ้านหลังที่ พี่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกนะครับก็คือ เป็นบ้านจัดสรรเหมือนกันเป็นรูปทรงบ้านคล้ายๆเหมือนกันเลยแต่สภาพบ้าน มันจะ ดูรกร้าง ข้างๆเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านเหมือนกันแต่มันไม่มีคนอยู่
อ๋อฮะ โอ้โห
พอตัดสินใจเรียกไม่มีคนตอบคุณผู้ชมครับ แต่มันมีกริ่งหน้าบ้านเป็นออดก็กดไปปุ๊บมันยังใช้ได้ บ้านเก่าสภาพแบบที่แบบมันไม่มีคนอยู่เหมือนบ้านร้างเลยนะ แต่กดกริ่ง ยังดังคุณผู้ชมครับ ประตูบ้านนะฮะประตูบ้านก็อยู่ๆก็เปิดออกมา เปิดออกมานะฮะไม่ใช่แค่เปิดอย่างเดียวคุณผู้ชมครับมีกลิ่น ออกมาด้วย กลิ่นจากภายในบ้านคุณผู้ชมน้องเขาก็ ไม่ได้คิดอะไรนะก็คิดว่าสงสัยพี่เขาคงจะอยู่ในบ้านเพราะคุยกับพี่เขามาเป็นปีนึกภาพออกไหมเข้าไปในบ้าน น้องเขาก็ ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับลักษณะของผู้หญิงคนนี้เนี่ย จริงๆก็คือพี่คนที่คุยด้วยแหละ แต่เป็นผู้หญิงที่ตัวสูงๆอ้วนๆเป็นสิวเป็นสิวแล้วก็เหมือนฟันแบบ ฟันหลอๆหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งน้องเห็นทีแรกน้องตกใจคุณผู้ชมเข้าใจไหมว่า
เที่ยวจัง เออสวยมาตลอดที่เราคุยกัน
ใช่เราคุยแล้วเสียง
เกาหลีใช่
เกาหลีแบบโอ้โหรูปโปที่เราคุยกันผ่าน MSN นี่คือแบบดูดีมาก อะไรอย่างนี้นะฮะพอเข้าไปเห็นตัวจริงปุ๊บน้องช็อกครับพูดเลยไม่ถูก น้องเขาก็ใจดีสู้เสือไปนั่งตรงโซฟานะฮะ ระหว่างที่ไปนั่งเนี่ยน้องเขาก็สังเกตภายในบ้าน มันเก่าเหมือนไม่มีคนอยู่ มันโทรมมาก มันทั้งเหม็นอับเหม็นหืนหืนหืนอ่ะเหม็น
เป็นหืน
เหม็นหืนนะอะไรสักอย่างน้องเขายิ้ม แต่ใจเสียแหละตอนนั้นคือใจเสียแล้วตอนเนี้ยในหัวเขาคิดว่าเขาจะออกจากบ้านหลังนี้ยังไง เขาทำเสือมาแล้ว <laughs> หลังจากที่น้องเขาตัดสินใจได้ ว่า เดี๋ยวค่อยอ้าง เรื่องแบบ พ่อแม่แล้วกันพ่อแม่โทรตามเลย ก็ออกจากห้องน้ำมา ก็บอกพี่ครับเดี๋ยวผม ขอ กลับบ้านก่อนนะเพราะว่า คือเพิ่งมาไงเพิ่งมาแล้วอยู่แม่งไปขอกลับบ้านก่อนเลยผู้หญิงเขาจะคิดยังไงก็คือขอกลับบ้านก่อนนะ พ่อแม่โทรมาตามนะครับเพราะว่าพอดีผมเลิกเรียนมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยมาหาพี่ก่อน อย่างนี้นะ พี่เขาเลยพูดมา เป็นเพราะฉันไม่สวยใช่ไหม แต่ไม่ได้พูดอย่างนี้นะแต่พูดแบบเชิงแบบหน้านิ่งๆน้องเขาก็เลิกลักเลยทำไม่ถูกเลยนี่ทำตัวไม่ถูกเลย พี่เขามาถึงเขาดึงแขน พี่ไม่ให้ไป พี่ไม่ให้ไปเพราะพี่ไม่สวยใช่ไหมพูดอยู่อย่างนั้นอะ ยื้อกันสักพักหนึ่งเหมือนกับผู้หญิงเกิดน้อยใจวิ่งเข้าห้องไป ไหนๆก็จะไปแล้วพี่ผมจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยเดินเข้าไปในห้อง เปิดประตูเข้าไปปุ๊บลมตีออกมาเหมือนเดิมกลิ่นเหมือนเดิมเลยแต่รอบนี้มันไม่ใช่กลิ่นแค่เหม็นอับเหม็นหืนอย่างเดียว มันเหมือนมีกลิ่นเน่าเลยผู้ชม น้องเขาเปิดมาแล้วตกใจแล้วมือปิดอย่างนี้เลย ไปเจอพี่ผู้หญิงคนเนี้ยนอนอยู่บนเตียงเอาหน้าซุกหมอน มืออยู่ใต้หมอนอย่างนี้ น้องเขาก็เดินเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็เหมือนพี่เขาหันมา พี่เขาหันมาแล้วแบบ น้องผู้ชายเนี่ยเขาสังเกตเห็นตรงมือที่อยู่ใต้หมอน เห็นมีด ก็คือพอหลังจากน้องอ่ะดันเห็นแต่พี่น่าจะไม่รู้ว่าเห็นก็เลยตัดสินใจเดินออกมาก่อนพอบอกพี่ครับผมกลับแล้วนะปุ๊บเดินออกมาเลยแล้วก็ประตูรั้วปีนออกมาคือวินาทีนั้นอ่ะวิ่งออกมาแบบใส่เกียร์ควายเกียร์หมาเกียร์อะไรก็แล้วแต่คือวิ่งออกมาเลยกระโดดข้ามรั้วคุณผู้ชมแบบไม่ใช่ข้ามแบบเวอร์นะกระโดดปีนอ่ะแบบเราตกใจแล้วก็กระโดดปีนมีแรงอยู่แล้วกระโดดปุ๊บไปเลย ข้ามแล้วก็วิ่งออกมา หน้าหมู่บ้านนะฮะนี่วิ่งออกมาหน้าตาตื่นพี่ยามถามตกใจเฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ยน้องทำไมเป็นไรเนี่ยหน้าตาตื่นทำไมดูแบบเลิกลักมาเฮ้ยทำไมเหงื่อวิ่งอะไรเนี่ยข้างในเกิดอะไรขึ้นหรอ อ๋อผมมาหาเพื่อนครับพี่ก็เล่าทั้งหมดนะเล่าเหตุการณ์ที่เจอทั้งหมด ที่คุยกับผู้หญิงตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็เล่าว่าอยู่บ้านหลังไหน พี่ยามมันก็บอกว่า จริงๆแล้ว บ้านหลังนี้มัน ไม่มีคนอยู่นะ มันเกิดเหตุไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อนนะครับก็นั่นแหละพี่ยามเขาก็บอกว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ดังมากในหมู่บ้านนี้นะทั้งบ้านเนี่ยจริงๆแล้ว พ่อแม่เสียหมดเลยแต่ว่าลูกสาวรอดนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ลูกสาวอ่ะไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับซึ่งพอน้องเขาได้ยินอย่างนี้เสร็จปุ๊บ อ้าวแล้วใครอยู่ที่บ้านนั้น หรือจะเป็นลูกสาว หรือจะเป็น คนที่ไหนมาอยู่แล้วเขาเล่นคอมได้ยังไง เพราะตอนที่น้องเขาเข้าไปเนี่ยบ้านดูเก่าดูโทรมมากไม่น่าจะมีแต่มีไฟนะมีไฟไม่น่าจะมีแบบ คอมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ที่น้องเขาดูนะ เรื่องก็ประมาณนี้ครับ จัดไปอีกหนึ่งเรื่องเล่าก็คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อรอบหน้าถ้ามีโอกาสได้ไปแคมปิ้งหรือไปที่ไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาเรื่องเล่ามาฝากแล้วกันนะครับเผื่อสนใจนะฮะอาจจะเป็นแอดใจเล่านะรอบหน้านะครับหรือจะเป็นผมเล่าก็รอดูกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าทำ พวกเนื้อพวกอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราจะกินเนื้อไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเราจะเก็บบรรยากาศ ยามเช้ามาฝากคุณผู้ชม ให้ดูว่าเฮ้ยเขามีกาแฟมีอะไรแบบออเดิร์ฟเราบ้างตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ไปจาก EP หน้านะครับวันนี้ไปจากแคมปิ้ง
สำหรับใครที่ชอบแคมปิ้งนะครับก็แนะนำให้มานะมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างพร้อมหมด สบาย
คนที่ชอบแคมปิ้งนะต้องคนที่ชอบแคมปิ้งนะครับใครที่กล่าวว่ามาแล้วแบบต้องเจออะไรหรูๆเนี่ยอันนี้คือผมว่าตัดไปก่อนเลยนะครับที่นี่คือชอบธรรมชาติ
รับรองไม่ผิดหวังใช่คนที่ชอบแคมปิ้ง
บรรยากาศดี
แนะนำให้มา ช่วงที่ ไม่ใช่เป็นช่วงวันหยุดนะครับจะได้บรรยากาศเป็นส่วนตัวกว่า
อ๋อวันธรรมดา
ไม่วันธรรมดา
โอเคโอเค
ถ้าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์น่ะ คนจะเยอะหน่อย ถ้าใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวนะครับแต่ถ้าใครอยากได้บรรยากาศคนเยอะก็โอเคครับเสาร์อาทิตย์จัดเต็มเลย
ติดต่อมาได้เลยครับผม
ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย